วันนี้เล่นแบบนี้กันอีกแล้วนะ ฉันบอกว่าวันนี้เวียนหัวมากไปโรงเรียนก็ เวียนหัวนะ ท่านนี้ดีไข้หวัดจิตก็กลับมากันอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราพาไปที่มุ่งแล้ววันหลังอะโอ๊ย อ่ะอุ้ยก็ อ่ะเดี๋ยวเราทำอะไรสโยนาระเพื่อนรักสโยนาระเพื่อนรักสโย
ทำไมต้องให้ออกไปรับวะ สงสัยซื้อมาเยอะมั้ง อุ้ย อุ้ยบานแล้วนี่หว่า เอ้า วันก่อนยังไม่บานเลย <laughs> สวยมาก โอ้ย เฮ้ยเชื่อ เฮ้ย อะไรวะ คุณครับ คุณครับวันนี้สวนน้ำมันไม่ได้เปิดนะครับ เฮ้ย อะไรเฮ้ยคุณอะไร
อันนี้คลิปแรกเลยที่สารดู
ฝันไปแล้ววะ
ไปเล่นน้ำที่สวนน้ำกันเถอะ ไปตั้งแคมป์ที่สวนน้ำ
ในสไลเดอร์ด้วย อากาศร้อนๆอ่ะไปเล่นน้ำปะ ไป พี่
ไปเหรอ
ไปเลย
เฮ้ยทุกคนไปนั่งนี่ก่อนเมื่อคืนฝันจะเล่าอะไรให้ฟัง ตะกี้ไม่สะดุ้งตื่นไม่เคยเป็นอย่างนี้มานานแล้วเว้ย
อะไรวะ
ฝันว่ามันมีไอ้ที่ไปสวนน้ำเนี่ยพอดีเลยฝันว่ามันมีผู้หญิงใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆตอนนั้นอ่ะอูอยู่คนเดียวแล้วมันมาเต้นตึงตึงตึงอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จปั๊บประเด็นคือ อยู่ดีๆแบบพอเราจะถ่ายคลิปเขาอ่ะเขาหายตัวได้แล้วมันก็วิ่งไล่ อยู่ดีๆมันก็โผล่มาด้านหน้าแล้วมันก็ปุ้มแล้วก็สะดุ้งตื่นเลย
ผีเหรออะไรวะ
เฮ้ยอาอูไปเล่นน้ำกันเถอะ
โอ้โหมันแค่ฝันคิดมากป้า
อากาศร้อน
ทำไมมันเหมือนจริงจังวะ ลูกสาวเปียกเลย ไอ้
เดี๋ยวทุกคน
โอ้ยคืนนี้เราจะนอนที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยหนูอยากนอนในสไลเดอร์
โอ้โหเยี่ยมเลย
อามีขอสไลเดอร์สีชมพูได้ไหมอะ
แต่ตอนนี้แดดมันยังแรงอยู่เลยผมคิดว่าเฮ้ยเรารอสักพักหนึ่งแล้วรอมันมืดก่อนไปหาที่พักก็ได้นะ
งั้นอันนี้ไหมเราแบบชิวๆเมื่อไหนเรานั่น
เยี่ยม
ดีเลย
เฮ้ยมันจะมืดแล้วอ่ะเราไปซื้อข้าวมาตุนไว้ก่อนไหม
อุ้ย
ชอบหิวตอนดึก
งั้นหนูไปซื้อ KFC ดีไหม
ไป
โอ้ แบบ
ดี
ผมขี้เกียจไปอะฝากซื้อได้ไหมอะไอ้ดีไอ้ด้าเม
อามีก็ไม่ไปอีก
ไป
อ้าวผมก็
ว่าจะให้มันช่วยถือของ
อาการไข่สองอาการไข่สอง
อันนี้คือมือใช่ไหม
แกไม่มีกระดูกสอง
เหลือสองคนอะพี่
เออไปเองก็ได้เอาสองคนไปหนู
ฝากด้วยนะ
โอ้โห ไปซื้อ KFC อยู่กรุงเทพ
ต้มไก่อยู่ตอนเนี้ย
เอ้ามันยังไม่มาเหรอ
ยังไม่มาเลย
เอ้า
ผมสร้างปราสาททรายได้8 หลังแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ย
มีทองรองเราด้วยอ่ะ
ว่า
หิวแล้วอ่ะ
ต่อดีไหมเนี่ย
เอานี่ไงมันไลน์มาบอกแล้วนี่
ฮะ
ออกมารับหน่อยเอ้าแล้วทำไมมันไม่เดินเข้ามาเองอะ
ซื้อเยอะหรือเปล่า
นั่น
ให้คนไปช่วยถือ
งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บนึงนะ
อ่ะไม่ไปช่วยแมว
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวไปเองดีกว่า
อ่ะแล้วพี่รอตรงนี้นะ
ได้เลยนะ
โอเค
ชื่อจับเจ๊โพ ทำไมต้องให้ออกไปรับวะ ใส่ซื้อมาเยอะมั้ง หุ้ย หุ้ย บานแล้วนี่หว่า เอ้า วันก่อนยังไม่บานเลย <laughs> สวยมาก อุ้ย ฮึบเจ้าฮึบฮึบ เฮ้ย อะไรวะ คุณ
แต่ว่าเขา
คุณครับ
ฝันเฉยๆ
คุณครับวันนี้สวนน้ำมันไม่ได้เปิดนะครับ
แต่ว่าเขาฝันแต่ว่าเขาไปทะเลแล้วเขาก็เจอ
อะไรเฮ้ยคุณอะไร
ตอนนี้สิลอย ลอยลอยสูงเลย
เฮ้ย บอส บอสพี่เมย์ ผู้หญิงประหลาดที่ไหนไม่รู้ บอส พี่เมย์ ใครไม่รู้เข้ามาที่สวนน้ำ เฮ้ย
เฮ้ยคิดว่าเขาหายไปอ่ะ เขา
อะไรวะ บอส อยู่ข้างบนไหม บอส พี่เมย์ อะไรวะ อะไรวะแม่ง ใครวะ โอเค ตั้งสติก่อน มันก็แค่ผู้หญิงจิตประหลาด ไม่น่าจะมีอะไร ล็อกไว้ก่อน โอเค โคตรเหนื่อยเลย
มันถึงฉันไหม
อ๋อ เอ้า เพื่อหลับเหรอวะ เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย 6:45เอ้า แล้วพวกนั้นน่ะ ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้ย แล้วอยู่บนนี้มันมีอะไรกินปะเนี่ย ไฮโยเจลลี่ ของใครวะ โอ้โห อย่างน้อยก็กินอันนี้รองท้องก่อนละกัน
ไม่ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวมันตก
หิวน้ำอ่ะ เฮ้ยมีน้ำ2 ขวดเตรียมเรียบร้อย
เมื่อชายคนนี้ถูกฟ้าผ่าขณะถูกฝังอยู่ในกองทราย เขาจะรอดไหม เขาพาลูกๆไปเที่ยวทะเล เด็กๆหยอกล้อคุณพ่อ โดยการช่วยกันฝังเขาไว้ในทราย จากนั้นก็สาดน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ฟ้าผ่าลงมาอย่างแรง เด็กๆตกใจและรีบวิ่งหนีเอาตัวรอด สายฟ้าฟาดลงบนทรายที่เปียกชุ่มน้ำทำให้ทรายเปลี่ยนกลายเป็นเศษแก้ว ในขณะนั้นเลือดก็เริ่มซึมออกมาจากใต้กองทราย เด็กๆ จึงรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยทันที เมื่อทีมกู้ภัยมาถึง พวกเขาตรวจชีพจรของชายคนนี้ พบว่ายังเต้นอยู่ แต่ก็เต้นแรงผิดปกติ จึงสันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะเสียเลือดมากเกินไป พวกเขาจึงรีบช่วยกันขุดทรายออก เด็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆ ต่างตกใจอย่างมาก หลังจากขุดทรายออก ทีมกู้ภัยพบว่ามีเศษแก้วแหลมคมเจาะเข้าไปที่ลำคอของชายคนนี้
พี่ลาพี่
พบอีกจุดหนึ่งที่แขน ซึ่งถูกบาดด้วยเศษแก้ว
ลายงเถอะ
อาจจะทำให้เส้นเลือดใหญ่ฉีกขาด เลือดจึงไหลออกมาอย่างรวดเร็ว ทีมกู้ภัยต้องรีบห้ามเลือด และทำการปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วน ก่อนที่จะรีบพาตัวชายคนนี้ส่งโรงพยาบาล สุดท้ายเขารอดมาได้อย่างปลอดภัย หญิงสาวคนนี้ยัดเครื่องดนตรีเข้าปากแต่ดันเอาออกมาไม่ได้จะช่วยเธอได้อย่างไร เมื่อวัยรุ่นสาวกลุ่มหนึ่งตั้งวงเล่นดนตรีลงใน TikTok พยายามทำคอนเทนต์เอาใจคนดู และต้องการผู้ติดตามเพิ่มขึ้นโดยการยัดเครื่องดนตรีที่เรียกว่าฮาร์โมนิกาเข้าไปในปาก
พี่สาวพี่ขอรวมมากินหน่อยได้ไหมอ่ะ
แต่มันดันเอาออกมาไม่ได้ เมื่อทีมกู้ภัยมาถึงก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นปากของเธอบวม จนน่าหวาดเสียวสุดๆ เธอสงสัยว่าทำไมเอาเข้าได้ แต่เอาออกไม่ได้ ทีมแพทย์จึงอธิบายว่าเนื้อเยื่อในกระพุ้งแก้มจะเริ่มบวมทำให้ของที่เข้าไปได้ตอนแรกจะดึงออกมาได้ยาก ตอนนั้นสัญญาณชีพของเธอยังปกติหายใจได้ ความดันปกติทีมแพทย์เลยเตรียมพาเธอไปโรงพยาบาล แต่เธอกลับปฏิเสธ เพราะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา งานนี้เลยต้องจัดการหน้างานกันแบบสดๆ พวกเขานำเจลหล่อลื่นมาทารอบปากเธอ จากนั้นใช้คีมค่อยๆ ดึงฮาร์โมนิก้าออกมาอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางสายตาลุ้นระทึกของคนรอบข้าง สุดท้ายฮาร์โมนิก้าก็หลุดออกมาได้สำเร็จ งานนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับสายคอนเทนต์ เมื่ออุกาบาตตกใส่ท้องของเธอ เธอจะรอดไหม หญิงสาวคนนี้กำลังนอนเล่นอยู่บนโซฟาในบ้านเช่า แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงดังสนั่น อุกาบาตร่วงลงมาจากฟ้าพุ่งทะลุหลังคาแล้วตกใส่ท้องของเธอจนทะลุเป็นรูขนาดใหญ่
เขาโตได้ไงอะตกขึ้นตกขึ้น
คุณยายเจ้าของบ้านตกใจสุดขีด รีบโทรเรียกหน่วยกู้ภัย พอทีมกู้ภัยมาถึงท้องของหญิงสาวเป็นรูทะลุชัดเจน แต่เธอยังไม่ตาย ยังรู้สึกตัวดี หายใจได้ ชีพจรยังเต้นเป็นปกติ เธอบอกว่ารู้สึกเจ็บระดับ 6 จาก 10 แต่ยังพอไหว ทีมแพทย์ตรวจแล้วพบว่าจุดที่อุกาบาตตกเป็นบริเวณช่องท้องด้านล่างอาจทำให้ไตเสียหาย แต่โชคดีที่กระดูกสันหลังไม่ได้รับผลกระทบ เพราะเธอยังขยับนิ้วเท้าได้ ที่น่าทึ่งคือความร้อนของอุกาบาตทำให้เส้นเลือดบริเวณที่โดนไหม้แห้งหยุดเลือดไหลได้ทันที ราวกับจี้แผลไว้จึงไม่มีเลือดออกมาก และนั่นคือสิ่งที่ช่วยชีวิตเธอไว้ ฉากนี้จริงๆแล้วได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงของหญิงชาวอเมริกันที่เคยถูกอุกาบาตตกใส่กลางวันแสกๆขณะนอนบนโซฟาในปี 1954 ซึ่งเป็นเคสเดียวในประวัติศาสตร์ที่มีคนโดนอุกาบาตแล้วรอดชีวิตค่ะ ใครจะไปคิดว่ากำลังนอนชิลๆอยู่บ้าน อุกาบาตจะตกใส่แบบนี้ได้ จริงไหมคะ ชายคนนี้ถูกใบพัดเครื่องบินดูด เขาจะรอดไหม เมื่อเจ้าหน้าที่ขนกระเป๋าของสนามบินมัวแต่เถียงกันจึงพลาดเอากระเป๋าเดินทางไปวางทับคันเร่งทำให้รถขนกระเป๋าคันเร่งค้าง วิ่งเข้าไปในลานบิน ชายหนุ่มพนักงานจะพยายามแก้ไขปัญหา โดยการขับรถอีกคันตามเข้าไปเพื่อดับเครื่องชน และเขาทำได้สำเร็จทุกคนต่างพากันชื่นชม เขาดีใจจนลืมตัว เผลอไปยืนใกล้เครื่องบินจึงถูกใบพัดเครื่องบินดูดเข้าไป พอหน่วยกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุ เห็นสภาพแล้วคิดว่ายังไงเขาก็ไม่รอด แต่ขาเขายังขยับจึงรีบช่วยกันใช้เครื่องมือถอดใบพัดเครื่องบินออกเพื่อดึงตัวเขาเข้ามา ใครเห็นก็ว่าตาย แต่เขาดันรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์เนื่องจากถุงกอล์ฟที่บรรจุไม้กอล์ฟโลหะถูกดูดเข้าไปก่อนทำให้ใบพัดเครื่องยนต์หยุดหมุนและช่วยชีวิตเขาไว้ได้ เรียกได้ว่าดวงแข็งสุดๆ ผู้หญิงคนนี้ลิ้นบวมจนหายใจไม่ได้ เธอจะรอดไหม หญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งจิบกาแฟและเมาท์มอยกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน แต่แล้วจู่ๆลิ้นเธอมีอาการบวมใหญ่ เพื่อนของเธอตกใจ แต่ยังมีสติจึงเดาว่าเธอน่าจะแพ้นมอัลมอนด์ที่อยู่ในกาแฟ จึงรีบตะโกนถามว่ามีใครพกยาแก้แพ้ฉุกเฉินบ้าง เธอรีบฉีดเข้าที่ต้นขา แต่อาการแย่ลง ลิ้นบวมใหญ่จนเท่ากำปั้น เพื่อนเธอตกใจสุดขีด รีบโทรเรียกรถพยาบาลทันที ระหว่างรอทีมแพทย์มาช่วย เธอกำลังหมดสติเพราะขาดอากาศหายใจ โชคดีที่เจ้าหน้าที่ 911 สอนขั้นตอนการช่วยชีวิตเบื้องต้นผ่านทางโทรศัพท์ให้ เธอให้เพื่อนหาหลอดดูดน้ำกับช้อนกินข้าว แล้วใช้ช้อนกดลิ้นลงและสอดหลอดเข้าไปเหนือลิ้นเพื่อเปิดช่องทางให้เธอหายใจได้ พร้อมกับให้เพื่อนพยายามปลุกให้เธอรู้สึกตัว สุดท้ายเธอกลับมาฟื้น หายใจได้อีกครั้ง หน่วยกู้ภัยมาถึงพอดี รีบให้ออกซิเจน และพาตัวส่งโรงพยาบาล ชายคนนี้กำลังจะตายเพราะเนยถั่วติดคอ แต่ปัญหาคือเขาดันตัวติดกับน้องชายฝาแฝดจะช่วยเขาได้อย่างไร สองพี่น้องฝาแฝดนั่งทานอาหารด้วยกันตามปกติ แต่จู่ๆพี่ชายกลับมีอาหารติดคอจนเริ่มหายใจไม่ออก น้องชายตกใจรีบโทรขอความช่วยเหลือจากหน่วยฉุกเฉิน และเขารีบบอกเจ้าหน้าที่ว่าช่วยพี่ไม่ได้ เพราะพวกเขาตัวติดกัน เจ้าหน้าที่สาวพยายามให้การช่วยเหลือผ่านทางโทรศัพท์ เธอให้เขาใช้มือล้วงเข้าไปในปากพี่ชายเพื่อเปิดทางเดินหายใจ แต่มันไม่ได้ผล เพราะอาหารที่ติดคออยู่มันคือเนยถั่ว ซึ่งมันเหนียว หนืด และอันตรายกว่าที่คิด ถ้าหลอดลมถูกปิดด้วยของเหนียว มันจะยิ่งทำให้ช่วยยากขึ้น และอาจทำให้พี่ชายขาดอากาศจนสมองตาย เจ้าหน้าที่จึงแนะนำวิธีดันท้องเข้ากับเคาน์เตอร์ในครัว เพื่อให้เนยถั่วหลุดออกมาเพราะแรงกระแทกที่ท้อง น้องชายพยายามพาร่างที่ติดกันเดินไปช้าๆ แต่พี่ชายเริ่มหมดแรงและสุดท้ายก็ล้มลงไปทั้งคู่ ในตอนนั้นน้องชายคิดว่าพี่คงไม่รอดแล้ว แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง แม้พี่ชายจะหยุดหายใจ แต่ยังมีเวลาอีก3 นาทีก่อนที่สมองจะตาย เธอจึงบอกให้น้องชายมองหาเครื่องดูดฝุ่น โชคดีที่มันอยู่ใกล้ๆตรงหน้าเขา เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ค่อยๆขยับตัวพี่ชายไปยังเครื่องดูดฝุ่น ต่อหัวดูดอันเล็กๆ เข้าไปในปากพี่ชายอย่างระวัง แล้วเปิดเครื่องทันที เนยถั่วที่ติดคอถูกดูดออกมา พี่ชายสำลักออกมาแล้วกลับมาหายใจได้อีกครั้ง ทุกคนในเหตุการณ์โล่งอก นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทั้งระทึกและทั้งอบอุ่นหัวใจ บางครั้งฮีโร่ก็อาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด อย่างเครื่องดูดฝุ่น
สวัสดีครับ ผมอดี คลิปนี้ spoil หนัง ชื่อเรื่องว่า The Sand ถ้าใครพร้อมฟัง spoil แล้วรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมา มีกลุ่มวัยรุ่นกำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามัน ทุกอย่างเป็นไปตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วพี่อ้วนและเพื่อนอีกคนแบกอะไรมาสักอย่าง มันเป็นเมือกๆครับ ทั้งสองไปเจอมันที่ริมชายหาดเลยแบกมาด้วย ด้วยความคึกคะนอง พวกเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไร เลยเอาไปเผาไฟ ภาพก็ตัดไป มาที่แคลรี่นางเอกของเรา เธอตื่นขึ้นมาคนแรก เธอออกไปดูข้างนอก เพื่อนๆยังไม่ตื่น อยู่บนรถมี4คน มีโจนาซานด้า ลอนนี่ และตัวประกอบ1คน เป็นแฟนของลอนนี่ แคลรี่มองดูรอบๆ เธอเห็นนกตัวหนึ่ง มันโดนอะไรบางอย่างดูดลงไปจนหายวับไปกับตา เธอเห็นแบบนั้นตกใจมากครับ ขณะนั้นเพื่อนอีกคนที่นอนอยู่เก้าอี้ไม้ก็ตื่นขึ้นมา เธอกำลังจะลุกออกจากเก้าอี้ แคลรี่ได้ตะโกนบอกว่าห้ามเหยียบทรายนะ แต่มันไม่ทันแล้วครับ เธอก้าวขาลงไป เท่านั้นแหละ มีบางอย่างดึงขาเธอเอาไว้ เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เพื่อนๆที่มองดูอยู่ได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีเพื่อนชายคนหนึ่งจะเข้าไปช่วย แคลรี่และแฟนของเขาห้ามเอาไว้ แต่เขาไม่ยอมฟังครับ กระโดดลงจากรถทันที วิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มลง และลุกขึ้นมาไม่ได้ มีบางอย่างดูดเขาลงไป มันดูดเนื้อหนังเขาจนเหลือแต่กระดูก หน้านี่แหกไปหมดเลย สยองเกิน ทุกคนเห็นแบบนั้นตกใจมากครับ เพื่อนพยายามสตาร์ทรถเพื่อไปช่วย แต่ทำยังไงก็ไม่ติด มิกกี้เลยหาของมาช่วย แต่มันไม่ทันแล้ว เขาถูกดูดลงไปในทราย ทุกคนเสียใจมากที่เสียเพื่อนไปถึง2คน โดยเฉพาะลอนนี่ เธอเสียใจมากที่เสียแฟนเธอไป พวกเขาเถียงกันไปมาว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มันสามารถกลืนคนไปได้ทั้งตัว มันไม่ธรรมดาแล้วแบบนี้ จะโทรหาคนอื่นให้มาช่วยก็ไม่ได้ เพราะโทรศัพท์อยู่หลังรถ มิกกี้บอกให้โจนาลองสตาร์ทรถอีกที แต่มันไม่ติดเหมือนเดิมครับ เมื่อคืนนี้เปิดไฟหน้ารถทิ้งไว้ แบตเลยหมด แคลรี่เดินไปใกล้ๆทราย เธออยากรู้ว่ามันคืออะไร เธอเอามือออกไป เส้นขาวๆก็ลอยขึ้นมา มันพร้อมจะกลืนกินทุกอย่างที่เข้าใกล้ทราย ขณะนั้นพี่อ้วนตื่นขึ้นมาพอดี เขาอยู่ในถังครับ เมื่อคืนนี้ถูกเพื่อนๆแกล้งจับมายัดไว้ในถัง พี่อ้วนโมโหมากแล้วหาทางออกจากถัง เพื่อนๆห้ามเอาไว้ บอกว่ามีบางอย่างอยู่ในทราย มาดูดเพื่อนของเราไป2คนแล้ว ถ้านายอยากตายก็ออกมาเลย พี่อ้วนไม่ค่อยเชื่อครับ จะมาแกล้งกูอีกละสิ แต่เพื่อนๆพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง ขอร้องให้อยู่นิ่งๆ จนพี่อ้วนยอมเชื่อ มิกกี้บอกว่าจะหาทางช่วยให้พี่อ้วนรอก่อน พี่อ้วนบอกว่ารีบๆช่วยฉันออกไป ตอนนี้เจ็บตัวมากแล้ว ตอนนี้ทุกคนสิ้นหวังมากเลยครับ ไม่รู้จะยังไงต่อไป ปล่อยเวลาไหลไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง พี่อ้วนของเราต้องทนอยู่ในถังต่อไป ตอนนี้เขาเจ็บมากเลยครับ ขยับไปไหนไม่ได้ ร้อนก็ร้อน โจนาเลยโยนครีมกันแดดให้พี่อ้วนทา ช่วยเขาได้เยอะเลยครับ พวกเขาเริ่มปรึกษากันจะยังไงต่อไป ถึงรอไปแบบนี้ได้ตายกันหมดแน่ แต่ในขณะนั้นแคลรี่มองเห็นไข่ที่ถูกเผาเมื่อคืนนี้ ตอนนี้มันได้แตกออกแล้ว ทุกคนพากันตกใจเพราะคิดว่าเป็นไข่ของสัตว์ประหลาด พวกเขาพูดคุยกันไปมา จนได้ข้อสรุปว่า พวกมันเป็นไข่ของสัตว์ประหลาด พวกมันออกมาจากไข่และไปฝังตัวอยู่ในดินทราย แคลรี่อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เธอวิ่งไปเอาไส้กรอกมา เธอโยนไปที่ทราย มีเส้นขาวๆดึงลงไป โยนไปหลายที่ก็เหมือนเดิมครับ แคลรี่เลยเปลี่ยนที่โยน โยนไปอีกฝั่งหนึ่งก็พบว่าไส้กรอกไม่ถูกดูดลงไป แสดงว่าพวกสัตว์ประหลาดไม่ได้อยู่ตรงนั้น พวกเขาทุกคนดีใจมากครับ เริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว ระหว่างนั้นพี่อ้วนเห็นนกถูกกินต่อหน้าเขาเริ่มสติแตกขึ้นมา แคลรี่บอกพี่อ้วนไปว่า เราจะรอดทุกคน เดี๋ยวมีคนมาช่วยอดทนรอก่อน ลอนนี่พูดขึ้นมาว่าพวกเราจะตายกันหมด ไม่มีคนมาช่วยหรอก แม้แต่รถกับเรือยังไม่เห็นเลย โจนาได้ยินแบบนั้นเขาคิดอะไรได้บางอย่าง เอา surfboard ที่อยู่หลังรถมา เอามาเรียงต่อกัน เพื่อไปยังโต๊ะไม้ พอที่โต๊ะนั้นมีของกินอยู่ เขาค่อยๆเดินไปช้าๆ อย่างใจเย็น จนใกล้จะถึงโต๊ะแล้ว แต่ระหว่างก้าวขาไปเหยียบโต๊ะขาอีกข้างที่เหยียบ surfboard ดันไหลออกไปทำให้เขาต้องยันตัวเองเอาไว้ เพื่อนๆพากันแตกตื่น แต่ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่ยืนให้กำลังใจ surfboard เริ่มไหลไปเรื่อยๆครับ ตัวเขาก็เริ่มต่ำลงมาจนเกือบถึงทรายแล้ว แต่ทันใดนั้นพวกสัตว์ประหลาดมันโผล่ออกมา มันเข้าไปดูดเนื้อเขา โจนาที่เห็นแบบนั้นเลยใช้แรงที่มีผลักตัวเองขึ้นมา จนขึ้นไปบนโต๊ะได้ เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเพราะโดนพิษของมันทำให้อาการของเขาแย่ลงไปเรื่อยๆ พอผ่านไปสักพักหนึ่ง หน้าท้องของเขาก็เริ่มเน่าแล้วครับ เพื่อนๆเห็นแบบนั้นถึงกับรับไม่ได้ โจนาพยายามตั้งสติ แล้วเอาน้ำในกระเป๋าโยนให้พี่อ้วนและเพื่อนคนอื่นๆ ขณะที่เขาโยนน้ำไปให้เพื่อนๆนั้นเกิดเจ็บแผลขึ้นมา ตอนนี้โจนาไม่ไหวแล้วครับ แผลที่อยู่หน้าท้องเริ่มเน่าขึ้นทุกที ซึ่งตอนนี้พวกสัตว์ประหลาดกำลังเจาะยางรถจนยางรถแตก พวกเขาเห็นแบบนั้นตกใจมากครับ เพราะไม่คิดว่าพวกมันจะเจาะยางรถได้ พวกเขาก็คิดว่าถึงรอไปแบบนี้ได้ตายแน่ๆ ลอนนี่เลยอาสาไปเอาโทรศัพท์ที่อยู่หลังรถ เพื่อดีคนจับเธอไว้ เธอกลัวมากเลยครับ เธอเสียบกุญแจเข้าไปได้แล้ว แต่ระหว่างยกขึ้นนั้นมาติดกับขาเธอครับ จนเกือบพลาดตกลงไป อย่างนี้มีเพื่อนอีกคนช่วยดึงไว้ แคลรี่เอาไม้มาให้เธอจับอีก เพื่อให้เธอเปิดท้ายรถได้ เธอไปเปิดท้ายรถอีกครั้ง รอบนี้เธอเปิดได้ แต่ในขณะนั้นตำรวจขับรถมาพอดี เขาบีบแตรเสียงดังทำให้ลอนนี่ตกใจ และฝากระโปรงหล่นมาทับนิ้วเธอทันที เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทุกคนที่เห็นตำรวจดีใจมากครับ รีบขอความช่วยเหลือ เขาก็ถามไปนะครับว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ แคลรี่ตะโกนบอกว่ามีบางอย่างอยู่ในทราย ให้นั่งอยู่ในรถและขอกำลังเสริม แต่เขาไม่ยอมฟังครับ เขาคิดว่าวัยรุ่นพวกนี้ต้องติดยาแน่ๆ เขาเปิดประตูลงมาเดินต่อไปได้เฉย พวกสัตว์ประหลาดเจาะรองเท้าเขาไม่ได้ อาจเป็นเพราะรองเท้าเขาครับมันหนาเกินไป พวกเขาเห็นแบบนั้นก็แปลกใจมากครับทำไมตำรวจคนนี้ยังเดินต่อมาได้ ตำรวจเดินไปหาพี่อ้วน เขาว่าจะช่วย แต่ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น เลยเปลี่ยนใจ เขาเดินไปหาสองสาว เขาเห็นรอนนี่ถูกหนีบเขาไม่ช่วยครับ เขายืนมองเฉยๆ แล้วพูดไปเรื่อย แคลรี่ตะโกนด่าตำรวจไปว่า มาช่วยพวกเราได้แล้ว มัวยืนทำอะไรอยู่ ไม่เห็นหรือไง พวกเรากำลังจะตาย ตำรวจคิดว่าพวกเขาเมายาครับ เลยไม่ได้ฟังที่พวกเขาพูด ถึงอธิบายยังไงก็ไม่เชื่อ ระหว่างนั้นเขาทำกุญแจตก เขาก้มไปเก็บ มือของเขาก็ถูกดูดทันที ดึงออกไม่ได้ด้วย สุดท้ายตำรวจคนนี้ก็ถูกสัตว์ประหลาดลากไปกินต่อหน้าทุกคน มิกกี้เลยอาสาไปที่รถตำรวจ เขาบอกให้ซานด้าโยนผ้ามาให้เขา แต่ระหว่างที่โยนมานั้น เขาพลัดตกลงไปทำให้พวกสัตว์ประหลาดเข้ามาดูดมิกกี้อย่างรวดเร็ว เพื่อนๆเห็นแบบนั้นตกใจมากครับ เขาถูกดูดเนื้อหนังจนหายไปหมด แล้วตัวเขาก็หายไป ทุกคนเสียใจมากเลยครับ แคลรี่เห็นไม้ที่อยู่ตรงหน้า เธอคิดว่าพวกสัตว์ประหลาดไม่สามารถเจาะไม้ได้ เธอบอกให้ซานด้าเอาไม้มาเรียงต่อกัน เพื่อเดินไปที่โต๊ะ จากนั้นแคลรี่กระโดดไปที่รถ เธอบอกโจนาและพี่อ้วนให้อดทนรอก่อน เดี๋ยวหาทางช่วย ตอนนี้โจนาไม่ไหวหรอกครับ อาการล่อแรกใกล้จะตาย ส่วนพี่อ้วนหางรัดตัวเขา จนมีเลือดไหลออกมา ตอนนี้เขาแทบทนไม่ได้ ทั้งสองไปช่วยรอนนี่ ดึงมือที่ติดอยู่ท้ายรถออกมา จนช่วยเธอได้ จากนั้นทั้งสามจะเดินไปตามไม้เพื่อไปที่โต๊ะ ซานด้าเดินไปก่อน ตามด้วยแคลรี่ เหลือแค่รอนนี่คนเดียว เธอเดินมาตามปกติ แต่ระหว่างนั้นเธอดันล้มลง จนพวกมันเอาเธอไปกิน ทุกคนเสียใจมาก แต่มัวช้าไม่ได้ ไม่งั้นตายกันหมด ซานด้าเลยคิดอะไรได้ เธอเอาผ้ามามัดเท้าเพื่อวิ่งไปที่รถตำรวจ เธอวิ่งออกไปอย่างไวจนไปถึงรถตำรวจได้สำเร็จ ทุกคนดีใจมากที่จะรอดแล้ว เลือดที่ไหลออกมาจากพี่อ้วนมันไหลลงทราย จนพวกสัตว์ประหลาดได้กลิ่นเลือด มันพยายามพังถังเข้ามา จนสุดท้ายพี่อ้วนก็ไม่รอด ถูกมันดึงลงไป ระหว่างที่ทุกคนอึ้งอยู่นั้น ก็มีสัตว์ประหลาดมากระแทกรถ จนทำให้ซานด้าล้มลงและสลบไป เวลาผ่านไปจนค่ำมืด ซานด้าได้ตื่นขึ้น เธอปีนขึ้นไปหลังรถ แล้วหยิบบอร์ดลมที่ช่วยเหลือตำรวจมา เป่าลมใส่จนเต็ม ซานด้าไปช่วยโจนาและแคลรี่ ช่วยพยุงโจนาจนเข้ามาในรถได้ แต่ระหว่างนั้นสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาพอดี มันตัวใหญ่มาก แคลรี่ยังอยู่ด้านนอกอยู่ มันเข้าโจมตีเธอ แต่เธอหลบได้ แล้ววิ่งขึ้นไปบนหลังรถ เธอเห็นน้ำมันที่อยู่หลังรถตำรวจ เธอเลยคิดอะไรดีๆได้ เธอเอาน้ำมันมาเทรอบรถเพื่อเตรียมจัดการมัน พอสัตว์ประหลาดออกมา แคลรี่จัดการเผามันทันทีจนไฟไหม้อย่างรวดเร็ว
ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่า ไม่รู้ว่าเป็นรูอะไรนะ
มันเห็นทุรนทุราย ซานด้าเรียกให้แคลรี่กลับเข้ารถมา เธอก็รีบกลับเข้าไป แต่พวกสัตว์ประหลาดมันยังไม่หมดครับ พวกมันพยายามพังรถเข้ามา พวกเธอกลัวมาก กลัวมันเข้ามาได้
โอ้ยังมีชั้น
จนผ่านไปสักพักหนึ่งก็สงบลง เช้าวันต่อมา มีคนมาเคาะกระจกทำให้แคลรี่สะดุ้งตื่นขึ้น เธอออกมาด้านนอก และลองเหยียบทรายดู ก็พบว่าไม่มี